สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิต วันนี้จะมานำเสนอผลงานนวัตกรรม ด้านสาธารณสุข สุขภาพและเทคโนโลยีทางการแพทย์ค่ะ ซึ่งก็คือ นี่ค่ะ คือเครื่องวัดรังสี ยู วี หรือ ยู วี Intensity Meter ค่ะ ค่ะ โดยเครื่องที่พวกเราออกแบบมานะคะ จะสามารถวัดปริมาณรังสีได้ สาม ชนิดภายในเครื่องเดียวค่ะ และสามารถแสดงผลทางหน้าจอ โอ แอล อี ดี หรือแสดงผลผ่านทางเว็บแอปพลิเคชันค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเครื่องวัดรังสี ยู วี ที่วัดรังสีได้ สาม ชนิดภายในเครื่องเดียว มีราคาค่อนข้างสูงและต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งจะใช้เวลานานค่ะ อีกทั้งการวัดปริมาณรังสีนะคะ ตัวผู้ใช้งานเองเนี่ยจะต้องบันทึกค่าจากตัวเครื่อง อาจจะทำให้ค่าเกิดความคลาดเคลื่อนได้ค่ะ และผู้ใช้งานเองอาจจะโดนปริมาณรังสี ยู วี ในปริมาณมากทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ ทางคณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิดในการศึกษาและออกแบบเครื่องวัดรังสี ยู วี โดยแสดงผลผ่านทางหน้าจอ โอ แอล อี ดี และผ่านเว็บแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เพื่อลดความผิดพลาด ลดการสัมผัสกับรังสี ยู วี และเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งาน ทำให้เครื่องวัดรังสี ยู วี มีราคาถูกลง ลดค่าใช้จ่ายและลดระยะเวลาในการนำเข้าจากต่างประเทศ เพื่อความสะดวกและปลอดภัยของผู้ใช้งานและบุคลากรที่ทำการสอบเทียบทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ
ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ โดยในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวรับรังสี ยู วี นะครับ ทั้งหมด สาม ตัว ได้แก่ ยู วี เอ ยู วี บี และ ยู วี ซี ในการที่เราเนี่ยสามารถเลือกชนิดของรังสีในการวัดเนี่ยได้ที่ตัวเครื่องเลย ตัวเซ็นเซอร์ของเรานะครับ จะทำการรับสัญญาณและส่งไปประมวลผลภายในตัวเครื่องโดยอาศัยไมโครคอนโทรลเลอร์ จากนั้นก็จะแสดงผลผ่านหน้าจอ โอ แอล อี ดี ครับ โดยในการใช้งานนะครับ เริ่มจากการเปิดเครื่อง จากนั้นทำการเลือกชนิดของรังสีที่ต้องการวัดนะครับ จากนั้นตัวเซ็นเซอร์จะทำการรับสัญญาณและส่งไปประมวลผลที่ตัวเครื่อง และแสดงผลผ่านหน้าจอ โอ แอล อี ดี ในส่วนของการทดสอบประสิทธิภาพของโครงงาน ได้ทำการวัดค่าความเข้มของรังสี ยู วี ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี และ ยู วี ซี มีค่าเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนเฉลี่ยน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์
ระบบแสดงผลและจัดเก็บข้อมูลความเข้มของรังสี ยู วี เพื่อใช้ในการบันทึกข้อมูลค่าความเข้มของรังสี ยู วี ที่ทำการวัด และเรียกดูข้อมูลย้อนหลัง เพื่อติดตามผลการวัดค่าความเข้มของรังสี ยู วี